ป้าที่เราเมาอยู่อ่ะ ก็คือคนนี้ไง
อ๋อป้าคือคนนี้ เจ้าบ้านถูกถูกจ้า เจ้าบ้านถูกถูกจ้าเจ้าบ้านถูกถูกจ้าโอ๊ย
เออผลไม้มีจ้าผลไม้สดๆจากสวนนะ มีทั้งลำไยมังคุดราคาไม่แพงนะคะ
ชื่อชื่อพ่อไหมจ้า
โอ้ยร้านนี้มีเสื้อผ้าขายด้วย
อุ้ยนัชชาดูดิป้าคนนี้เขาไอด้วยเขาเป็นโควิดหรือเปล่า อุ้ยไม่ขายแล้วไปไปไป
โอ้ยคนในตลาดเนี่ยจะกลัวอะไรกันนักหนาป้าไม่ได้เป็นโควิดซะหน่อยนึง
ไม่ได้เป็นโควิดแล้วทำไมไอแบบนี้ล่ะไปไปไปไม่ขายหรอก
โอ้ยไม่อยากจะซื้อหรอกมีแต่เสื้อผ้าอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นจะสวยเลย
อุ้ยดูสิเสื้อโรคเกาะเต็มหมดเลยอุ้ย
รับอะไรดีคะพี่
ยีร้านนู้นน่ะมันมันกลัวอะไรไม่เข้าเรื่องเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวอะไรกันเหรอคะ
กลัวว่าฉันจะเป็นโควิดกลัวไม่เข้าเรื่อง
เออเออเออเดี๋ยวค่ะเออช่วยถอยไปหนึ่งเมตรค่ะหนึ่งเมตรค่ะ คุณพี่มีอาการไอเหรอคะ
โอ้ยใช่ฉันน่ะไอมันเจ็บคอไม่ได้เกี่ยวกับโควิด
คือคุณพี่ไม่รู้หรอคะอาการไอเป็นหนึ่งในอาการที่บ่งบอกว่าเป็นโควิด ไอแบบนี้ใครๆก็ต้องกลัวไหมคะ ขออนุญาตฉีดพ่นหน้าร้านแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตพ่นนะคะ คุณพี่ถอยไปหนึ่งก้าวค่ะ เออขออนุญาตนะคะ มันมันไม่อันตรายค่ะ มันไม่อันตรายค่ะ
ต้องต้องต้องขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ
อุ้ยคนตลาดนี้มันเป็นอะไรหนักหนานะฉันไม่ได้เป็นโควิด
มันต้องกลัวไว้ก่อนนะคะ ทางคุณหมอเขาบางคนเขายังบอกเลยนะคะ ว่าให้เราคิดว่าคนทุกคนรอบตัวเราติดเชื้อหมดแล้วค่ะ เราจะได้ปลอดภัยอ่ะคุณพี่มีไข้ไหมคะ มีไข้ไหมคะเอ่อขออนุญาตวัดไข้นะคะ
มีนะ
เอามือออกค่ะอ่ะ คุณพี่คะสามสิบแปดค่ะสามสิบแปดแปลว่ามีไข้นะคะโอ้ยเอาแอลกอฮอล์เช็ดเออสามสิบแปดมีไข้ค่ะ คุณพี่คะ ไปตรวจด่วนค่ะ ตรวจนะคะ ตรวจ ตรวจไว้ก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยอย่างคุณพี่เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ติดเชื้อขึ้นมาทีอาจจะอาการหนักได้นะคะ เอ่อ ไปตรวจค่ะ ไปตรวจเลยนะคะ ขอเชิญค่ะ ขอเชิญค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าป้าเป็นโควิดแน่ๆเลย
อุ้ยแม่ค้าแถวนี้ทำไมเป็นอย่างนี้นะฉันก็บอกแล้วว่าฉันน่ะไม่ได้เป็นโควิดไม่ได้เป็นโควิดอะไรกันนักหนาจะกลัวอะไรอ่ะฉันน่ะรักษาตัวเองของฉันมาอย่างดีจะไปติดได้ยังไง
ไปตรวจเถอะค่ะคุณพี่
อุ้ยร้านเนี้ยไม่ซื้อแล้วของตลาดเนี้ยฉันไม่ซื้อแล้วไม่อยากซื้อ
เพื่อความหวังดี โอ้คุณพี่ไปตรวจนะคะ พ่นเชื้อโรคก่อนเออนี่ฉันพ่นให้เธอด้วยเอาไหมตายแล้วตายแล้ว
เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะ
โอ้ยนี่ แหมพี่ต้องมีมาตรการรักษาความปลอดภัยนิดนึงนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะ
คนเดี๋ยวนี้มันไม่มีความรับผิดชอบจะหนูมีนะป้าคนนึงนะน่าจะเป็นโควิดแหละเพราะว่าไอมีไข้ใช่ไหมใช่ไหมเธอไอแค่
ใช่ใช่
หืม
แค่แค่แค่แล้วมีไข้แล้วทำยังไงออกมาเดินซื้อของจับจ่ายใช้สอยในตลาดแบบมีชีวิตปกติแบบนี้มันถูกไหมไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมนี่พี่ก็เลยต้องมีไอที่พ่นเนี่ยฆ่าเชื้อมีเจลแอลกอฮอล์ให้ล้างมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ใจเย็นๆนะจ๊ะที่บอกว่าป้าที่นั้นนะคะที่เขามาเดินไปเดินมาค่ะตกลงเขาติดโควิดหรือเปล่านะคะ
ค่ะ โอ้ยเป็นอยู่แล้วหนูนี่ไอแคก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 แล้วออกที่วัดไข้วัดสามสิบแปดมันจะไม่เป็นได้ยังไงเป็นอยู่แล้ว
ใช่ใช่เป็นแน่นอนป้าคนนี้อ่ะ
สรุปว่าคือมีคนที่ติดโควิดแน่ๆมาเดินตรงนี้มาคุยกับเจแล้วก็คุยกับพี่
ใช่
งั้นหนูไม่ไปหนูไม่เอาแล้วตอนแรกหนูว่าจะซื้อมังคุดสักสิบโลหนูไปแล้วดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดเออเออเออไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าเจเนี่ยนะได้ทำการพ่นฆ่าเชื้อโรคแล้ว
ค่ะอะไรคะ ไม่ ยังไง ตรงนี้ก็ยังมีโควิดอยู่ไปดีกว่า
ตายแล้วเสียลูกค้าเลยเห็นไหมเนี่ย
แม่จ๋าแม่จ๋า
ว่าไงคะลูก
เมื่อกี้หนูเห็นรถโรงพยาบาลมา
ฮะ มาแถวตลาดเรานี่เหรอมาทำอะไรลูก
มารับป้าคนเสื้อชมพูไป
แสดงว่าป้าเชื่อสีชมพูติดโควิดแน่ๆ
นี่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 คุยอะไรกันนะโควิดโควิดอะไรอะ
ก็ป้าเมื่อเช้าเสื้อสีชมพูที่มาเดินซื้อของแถวนี้อ่ะ
โอ้ที่ไอแก๊กแก๊กแก๊กใช่ไหม
ใช่รถโรงพยาบาลมารับไปแล้วแสดงว่าติดโควิดแน่ๆเลย
จริงเหรอไอ้หนูไปใกล้เขาก่อนนี่นี่นี่ล้างมือล้างมือล้างมือด่วนเลยจริงเหรอนี่ว่าแล้วใช่ไหม
ใช่
ป้าไอแก๊กแก๊กแถมมีไข้ด้วยหูยตายแล้วทำไมเป็นคนแบบนี้
จริงค่ะหนูเห็นขึ้นรถโรงพยาบาลไปเลย
จริงเหรอจริงเหรอขอบใจมากนะหนูที่มาบอกหูยคนสมัยนี้เนอะเธอคิดดูเนี่ยแสดงว่าต้องรู้ตัวอยู่แล้วแหละว่าเป็นแล้วมันหลอกพวกเราว่าไม่ได้เป็นแล้วมาเดินเล่นได้ยังไงใช่ไหมเพราะว่ารถมารับแปลว่าได้รู้ตัวได้เรียกรถไว้ก่อนหน้านี้แล้ว หูยตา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 ย
อาจารย์เราเจอตายกันแล้ว
ใช่ใช่เป็นเพราะเมื่อวานเราขายของไม่ได้เลยเป็นเพราะป้าคนนั้นแหละที่มาเดินตรงหน้าร้านเราอ่ะ
โอ้ยดูสิของเหลือนี่ผลไม้จะเน่าอยู่แล้วขายไม่ได้เลยอ่ะเนี่ยโอ้ยวันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยผมป้าคนนึง
สวัสดีจ้า
อ๋อหนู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 ซื้ออะไรดีจ๊ะ
จำหนูได้ไหมจ๊ะเจ๊
จำได้ที่เมื่อวานหนูมาจะซื้อผลไม้แล้วไม่ซื้อใช่ไหม
อ่า ใช่โอ้โหก็เพราะว่าเจ๊เล่าสิคะว่ามีคนติดโควิดหนูก็ต้องกลัววิ่งกลับไปแต่วันนี้หนูรีบมาแต่เช้าคงยังไม่มีป้าหรือใครมาใช่ไหมคะ
ไม่มีนี่วันนี้นะยังไม่มีใครมาเดินตลาดเลยพี่หนูมาคนแรกนี่วันนี้จะรับอะไรดีจ๊ะลำไยหรือว่ามังคุด
มา เอามังคุดสิบโลแล้วกันค่ะ
สิบโลเลยนี่นี่เจเจใส่ไปแล้วส่วนหนึ่งนี่มาเลือกมาเลือกมาเลือกเอาสวยๆเลือกเลยอยากได้ลูกไหนเลือกเลยนี่
ได้จ้ะ ค่ะ เออเจ๊คะแล้วตกลงป้าเมื่อวานนะคะเขาติดโควิดจริงๆใช่ไหมคะ
นิ่มๆเดี๋ยวเจเลือกให้ จริงอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยมีคนเห็น
หืม
ว่ารถ พยาบาลมารับป้านี่ก้าวขึ้นไปเลยแสดงว่า
โอ้โห
มารับไปโรงพยาบาลแน่นอน
โอ้โหแสดงว่าอย่างเงี้ยต้องรู้ตัวมานานแล้วว่าติดโควิดแล้วฉันยังไม่ทำไมยังจะมาเดินอยู่อย่างนี้
ใช่ลูกสาวของร้านเนี้ยร้านข้างๆเขาเห็นมากับตาสองตาเขาเลยนี่เขาบอกว่านี่เจ้าหน้าที่ใส่ชุด
อืม
พี พี อี นะที่แบบว่าชุดกันเชื้อโรคน่ะแล้วเอาป้านะหมูหามกันไปเลยนะมีเครื่องออกซิเจนด้วย
อือฮึ โอ้โห
อย่างเงี้ยอาการหนักเจว่านะอุ้ยป่านนี้เชื้อลงปอดไปแล้วว่ะ
อุ้ยคนแบบนี้เขาไร้ความรับผิดชอบเนาะทั้งๆที่รู้ว่าจะเป็นอันตรายต่อตัวเองและคนอื่นอยากจะมาเดินเพ่นพ่าน
ใช่แต่ว่าแหม ใช่มันต้องเป็นระยะที่แพร่เชื้อได้ด้วยนะอย่างเงี้ยคนอื่นนะโอ้โหตัวเองนะแพร่เป็นไม่รู้กี่คนแล้วอ่ะเอา
อืม เขาใส่แมสไหมคะ
ใส่แต่ว่าเชื้อเดลต้าเนี่ยมันแรงแล้วบางทีอ่ะป้าเนี่ยนะใส่หลวมๆหลุดๆเออเราต้องคอยดูให้ด
โอ้ย จริงเหรอคะบางทีแบบจมูกโผล่แค่นี้ก็ติดได้แล้วเจ๊
ี ใช่ เอาเนี่ยมาเลือกเลยมา
อ่าเลือกเลือก
ซื้อมังคุดโลนึงจ้า
มนุษย์ป้าจริง มังคุดนะอ่านี่
จ้าจ้าจ้า
อุ้ยลำไย
จ้ะ
รวมไม่ใช่ไหมคะ
ก็น่ากินเนาะ
เออ คุณมีเอาขอโทษค่ะอันนี้ค่ะอ่าเลือกได้เลยนะคะ
โอ้ยป้านะคนเมื่อวานสงสัยน่าจะเป็นคนนิสัยไม่ค่อยดีจริงๆนะอุ้ยทำคนไม่ดีแบบว่า แบบว่ามาแพร่เชื้อให้คนอื่นอย่างเงี้ยนิสัยไม่ค่อยดีเลยนะเจ๊หนูว่าไม่มีความรับผิดชอบมนุษย์ป้ากันอย่างนี้แหละเจ๊
นั่นน่ะสิ นี่ ใช
พว่กนี้อะนะ
แล้วมาไอไอไอ
ไม่ไหว
นี่นี่นี่เธอเธอสองคนนะเมาใครอยู่
ฮะ อ๋อก็เมาป้าเมื่อวานนะสิเจ๊โอ้ยป้ารู้ไหมคะเนี่ยเขาไม่มีความรับผิดชอบอะไรคะเจ๊หนูก็เมาความจริงนะคะนิสัยไม่ดีนี่ลูกร้านคนนั้นนะคะเขาเห็นกับตาสองตาว่าหามกันขึ้นไปเจ๊เล่าให้ฟังอะไรคะเจ๊ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดนั่นนิสัยไม่ดีพวกคนแบบนี้มันไม่มีความรับผิดชอบ
อ่ะ เออหยุด
อะไรจ๊ะเจ๊
หืม
มานี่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 
หืม อะไรนะเจ๊ อะไรนะเจ๊
โอ้ย ว้า
อะไรจ๊ะเจ๊ฟังไม่รู้เรื่องเลยจ้ะ
โอ้ย
จุกกระจุกอะไรล่ะจ๊ะเจ๊
เจ๊บอกว่าป้าที่เราเมาอยู่อ่ะก็คือคนนี้ไง
อ๋อป้าคือคนนี้เจ๊เจ๊แล้วทำไมไม่รีบบอกหนูให้เลยหนูไม่ได้พูดหนูไม่ได้พูดอันนี้เขาเขาเขาสะกดจิตหนูให้หนูพูดหนูไม่ได้พูดเลยหนูไม่ได้พูด
อ๋อ นี่โอ้โห เมื่อกี้เป็นฉากๆเลยนะ
นี่ทำไมต้องมาด่ากันด้วยก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ติดโควิด
เออเออเฮ้ยมานี่เร็ว ไม่ได้ติดอะไรเราก็เนี่ยหนูคนนี้เขาบอกว่าเขาเห็นสองตาเลยว่ามีรถพยาบาลมารับป้าขึ้นรถไปอย่างนี้เลย
อืม ใช่ เฮ้ยถึงขั้นต้องหามกันมาเลยอะไรก็ไม่รู้นั่นนะคะ
ใช่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ รับโรงพยาบาลไปแล้วแต่ทำไมมาเดินตลาด
โอ้หนีออกมาเหรอหนีออกมาเหรอโอ๊ยโอ๊ย
หนีออกมาจากโรงพยาบาลเหรอคะ
ก็บอกแล้วว่าไม่ได้เป็นโควิดโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ไม่ได้ไป
อ้าวก็ลูกหนูเห็นว่าป้าขึ้นรถโรงพยาบาลแล้วหานี่หาว่าลูกหนูโกหกหรือไง
ใช่แล้วอาการนะชัดเลยไอเยอะขนาดนั้นนะโควิดแน่นอนแล้วมีไข้ด้วย
โอ้ยฉันไม่ได้เป็นฉันน่ะไปตรวจมาแล้วเมื่อวานเนี้ยฉันไม่ได้เป็นโควิด
อ้าวแล้วทำไมถึงไอเยอะอ่ะไอเยอะ
นั่นดินั่นดิ
ไอ้ที่ไอเยอะเนี่ยมันไม่ใช่อะไรหรอกฉันกินน่ะเผือกทอดกินเผือกทอดเข้าไปเยอะมันเลยไอ
ยังจะมาแฉอีก
โอ้ ยนี่อะไรบอกว่าเป็นพือกินเผือกใครจะไปเชื่อนี่
ว่าใครจะเชื่อ
ที่สำ นอกจากนั้นมีไข้มีไข้สูงใช่
จริงเหรอเออ มีไข้มีไข้มีไข้
ก็เมื่อวานเนี้ยที่วัดไข้แล้วมันร้อนความร้อนมันขึ้นใช่ไหมอุณหภูมิมันขึ้นน่ะจะไม่ให้ร้อนได้ยังไงอ่ะเดินตากแดดมาตั้งแต่ปากซอยเข้ามาถึงในตลาดเนี่ยมันร้อนจะตายไปอ่ะความร้อนมันก็ขึ้นนะดิ
หืม
ยังจะแพ้อีกนะ โอ้ยคนพวกนี้นี่
นี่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 เราเรื่องอันนี้ล่ะประเด็นรถโรงพยาบาล
นั่นสิคะ
รถโรงพยาบาลเขามารับป้าไปแล้วแล้วป้ามายืนตรงนี้ได้ยังไงคะ
อืม ถ้าป้าบอกว่าไม่ได้รับแสดงว่าหนูเขาโกหกเหรอจ้าไม่มีทางจ้า
รถโรงพยาบาล รถโรงพยาบาลไหนหนู
บ้าบ้านเห็น
ฮะ อ๋อ
นั่นไงนั่นไงอ๋อแล้ว
อืมแสดงว่าจริงจริง
โธ่ เอ้ยเข้าใจผิดไปแล้วรถโรงพยาบาลที่เห็นที่ไอ้หนูเนี่ยมันเห็นเมื่อวานนี้ใช่ไหม เขาขับหลงซอยแล้วเขาก็เข้ามาถามฉันฉันก็เลยบอกเขาไปฉันยังไม่ได้ขึ้นรถไปไหนเลย
อ้าวเดี๋ยวนะ
อ้าว หนู
อ้าวนัชชาหนูเห็นจริงเหรอว่าป้าเขาขึ้นรถอ่ะ
ฮ่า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 ดูแย่เล่น
โอ๊ยแย่เล่นเหรอ
อะจื้ย
แย่แรงไหม
แย่แล้วโอ้
อย่าว่ารถโรงพยาบาล
แม่ลูกตีกันแล้ว
อย่าว่ารถโรงพยาบาลมารับแรงแรงไปนะคะ
ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้ติดไม่เชื่อนี่เอาเอาผลตรวจไปดูเลย
ผลตรวจไม่พบเชื้อ
จื้ยไม่ไม่ได้ติดจริงด้วย
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ติดนะไม่มีใครเชื่อเลย
นั่นไงเห็นไหมหนูบอกหนูถามเจ๊แล้วนะจ๊ะว่าติดจริงไหมติดจริงไหมเจ๊ก็บอกว่าติดติดติดหนูยังไม่ได้ว่าป้าเลยนะจ๊ะเจ๊เขาเป็นคนบอกจ้ะว่าป้าติดใช่ไหมเจ๊
อะไรคะ เอ้า นี่เจ๊ก็ก็ฟังมาจากร้านนี้ไงนี่ร้านนี้ลูกเขาเห็นกับตาแล้วเขายืนยันมาเป็นมั่นเป็นหมอเจ๊ก็ต้องเชื่อเขาไหมอ่ะ
เออร้านนี้
ฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่รู้เรื่องฉันฟังมาจากลูกฉันอีกทีนึง
โยนกันไปโยนกันมาไปโทษเด็กซะอย่างนั้นแหละโอ้ฉันไม่ซื้อแล้วไอ้ตลาดเนี้ยมันยังไงกันนักหนานะ
อืม
ไม่คืนไปเลยไม่ซื้อแล้วไม่ซื้อ
เอา
อ่ะงั้นหนูไปเลยนะเจ๊หนูไม่เกี่ยวจ้ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงคุณสิบโลแล้วจ้ามึงคุณสิบโล
ไม่เอาแล้วจ้า ฮ่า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 